สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องหากินถิ่นเสิงสางครับ วันนี้ออกมาหาดักลอบครับนี่ ลอบทำใหม่ครับ สถานที่ดักลอบนะครับผมจะบอก สำหรับคนที่สงสัยนะครับอาจจะสงสัยว่าผมดักแบบไหน ดักยังไง ลอบนะครับ ผมจะเลือกสถานที่ ที่เป็นร่องน้ำ ที่เป็นร่องน้ำครับร่องน้ำลงหา ไอ้ลำห้วยครับนี่คือลำห้วยธรรมชาตินะครับ มันจะมีร่องน้ำที่ลงหาไอ้ห้วยธรรมชาติเป็นร่องน้ำที่ทิ้งจากนาครับหาพื้นที่ที่มีระดับนา สูงกว่า ระดับห้วยครับห้วยอยู่ขนาดนี้นาอยู่ขนาดนี้ครับเพราะเขาจะทำร่องน้ำทิ้ง ตรงร่องน้ำทิ้งน่ะ มันอาจจะยังเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับแต่บอกไว้เลยว่าถ้าวันไหนฝนตก เข้าแน่นอนครับวันนี้ครับนี่ ผมมาเจอร่องน้ำทิ้งครับเดี๋ยวชมกัน ชมกัน นี่ครับ ชาวนาเขาจะ ทิ้งน้ำลงมาจากนาอยู่ข้างบนนี่นะครับ นาอยู่ข้างบนแต่เขาจะทิ้งน้ำลงมาออกมานี่มันจะเป็นร่องน้ำครับร่องน้ำเก่านี่ผมถางออกนิดนึงนี่ ถางออกนิดนึงให้รู้ว่ามีร่องน้ำ ผมจะใส่ไว้ตรงนี้เลยครับ เวลาปลามามันจะเข้ามาอาศัยอยู่ในร่องน้ำนี่แหละครับ นี่มันจะเป็นไอ้เกาะ หญ้าอยู่นิดนึง ที่อยู่กลางที่อยู่ข้างลำห้วยนะครับ นี่ครับ วิธีการใส่ของผมผมจะใส่แบบนี้แหละ ที่มันเข้าทุกวันทุกวัน มันจะมีร่องน้ำอยู่ มันเป็นผลดีอย่างหนึ่งครับร่องน้ำแบบนี้ เราไม่ต้องขุด ถ้าใส่ตามข้างลำห้วย ที่ไม่มีร่องน้ำมันต้องขุดเองครับแต่ผมจะ ใส่เลยไม่ต้องขุดครับ นี่ครับ ปลา คนอีสานเอิ้นปลาบ้อนครับ แต่สำหรับผมแล้ว <laughs> เหมาะครับ มาครับมาดูกันว่าผมใส่แบบไหน เห็นนะครับ เรียวๆไปเลยครับ ไม่ต้องตัดต่อ เดี๋ยวปรับแต่งนิดนึงครับ เป็นยังไง เอ้ย โอ้มันเป็นโพรงเข้าไปข้างในตรงนู้นครับ นี่ แบบนี้ปลาไหลก็อยู่เยอะนะครับ นี่ แบบนี้เอาแค่ตรงปากมันให้มันสวยๆครับ นี่ครับ โอเคครับ แค่นี้พอ ทำออกมากเดี๋ยวปลามันจะตกใจครับ สำหรับงาลอบผมนะครับ จะเป็นแบบของบ่าวเบลลูกอีสานนะครับ นี่ มันจะเลื่อนได้ครับ เวลาปลาเข้าปุ๊บมันมาชน นี่นะครับ มันเข้ามาชนปุ๊บ มันจะเลื่อนขึ้นอย่างเงี้ย นี่ เวลาปลาเข้ามันก็จะลง ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนะขอใส่ให้ดูครับ ประมาณนี้ครับ นี่บังคับใส่ไปเลยครับ พื้นที่ โอเค นี่เลยครับพื้นที่เหมาะมาก เหมาะสุดๆครับตรงนี้ ไหน โคนยัดไว้หน่อย ยัดไว้นิดนึงครับ ให้ปลามันเดินทางยากๆสักหน่อย เอานี้ บังคับกดเอาไว้ครับเวลาปลาวิ่งชน เสียบไว้ แค่นี้ครับ ข้างในตรงนี้จะเป็นโพรงเข้าไปเลยนะครับเป็นโพรง ปลามันจะเข้ามาอาศัยอยู่ข้างในเนี้ย เราทำไว้อย่างเงี้ยเราก็ปิดเอาหญ้าปิดไว้ครับ หญ้าเราไม่ได้ฟันออกหมดครับ หญ้าเดิมๆนะครับ ป้องกันหนึ่งแหละป้องกันคนมาเจอแล้วก็ขโมยของเราไปเราจะไม่ทำให้หญ้าตายครับ เอาหญ้าตัวเนี้ยปิดไว้เลยหญ้าเดิมครับ ปิดไว้เลย ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ครับพี่น้อง เช้าแล้ว หลังจากที่เมื่อวานไป ดักไอ้ ลอบให้ดูไว้แล้วว่าวิธีการดักผมดักแบบไหน ครับผม วันนี้ผมก็จะมา ไอ้ ดูลอบครับ ดูไล่ดูลอบเรื่อยๆที่ใส่ทิ้งไว้แต่ก่อนก็มีอันที่ดักเมื่อวานนี่ก็เดี๋ยวจะไปดูครับ มันอยู่คนละฝาก โอ้นู่นน่ะปลาครับ ปลาหน่อยครับปลาหน่อย จะมีพวกปลาใหญ่อะไรกินโอ้น้ำลดเด้เนี่ย น้ำลดลงหลาย จะเป็นที่ทรงไหนด้วยครับ <laughs> การพูดของผมแต่ละคลิปก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> บางทีก็อีสานเนี่ย บางทีก็ ไทยบ้าง บางทีก็ โคราช <laughs> ผมพูดไปเรื่อยครับ <laughs> มีไหมอันนี้ โอ้น้ำแห้งครับพี่น้อง น้ำแห้งใช้ต้องย้ายครับ เดี๋ยวจะใส่รอน้ำฝนนี่ สงสัยต้องใส่รอน้ำฝนไว้ครับ หลังนี้ไม่มีครับ ใส่สงสัยต้องใส่รอน้ำฝนครับ ไม่ย้ายหรอก ใส่ไว้นี่แหละ น้ำมันแห้งครับพี่น้อง ใส่ไว้นี่แหละไว้รอน้ำฝน ฝนตกมามันจะได้ มีปลาเขาครับปกติปลาเขาดีอยู่ครับแถวนี้ ครับไปดูหลังต่อไปครับ มาครับชมหลังนี้ด้วยกัน จะเป็นยังไงเนาะ น้ำลดน้ำแห้งไปหลาย ไม่ใช่หลอกผมจะค้างโคกไปแล้วนี่ครับ โอ้ ข้างโคกเลยแท้ โอ้มีครับพี่น้อง มีครับมีครับมีครับ มีครับมี ปลาดุกกับปลาช่อนครับ นี่แหละครับลักษณะการใส่ของผมอย่างที่ว่าใส่ตามร่องน้ำ ถ้ามันมีน้ำลงครับมันก็จะมีปลาขึ้น ฮะ เห็นไหมครับพี่น้องถ้ามีน้ำลงปลามันก็จะขึ้นครับ ผมก็ใส่อาศัยใส่ตามนี่แหละครับ ที่มีปลามันเข้ามา เดี๋ยวจะย้ายลงไปใส่ให้ลึกกว่าเก่าครับ ครับมา ชมกัน นี่โอ้จับง่าย รุ่น ได้เมื่อวานตอนเย็นนะครับเมื่อวานตอนเย็นได้อยู่ตัวหนึ่งแบบนี้แหละ ให้เขาไปต้มหม้อปลาร้า นี่ก็ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุก เป็นแผลว่า โดนอะไรกัดตั้งแต่เข่าตะวันนะครับเลย อาจจะเข่าแต่เมื่อวาน เดี๋ยวจะเอาลงไปใส่ให้ลึกกว่าเก่าครับ ไปครับขออนุญาตใส่ก่อน นะครับ หลังนี้กันต่อ หลังต่อไป จะเป็นยังไงกันเนาะ จะเป็นยังไง เป็นยังไง โอ้น้ำบกลงไปคักคาน น้ำแห้งลงไปเยอะเลยครับ ปลาจะเข้าไหมเนาะเว้ย น้ำแห้งขนาดเนี้ย ใส่รอน้ำบ่ครับ รอฝนใหม่ ปกติตรงนี้ ไม่เคยพลาด แต่วันนี้พลาดครับ ใส่ทิ้งไว้ครับ รอน้ำ โอเคครับ รอน้ำฝนครับ น้ำมันอาจจะบกอาจจะแห้งครับ ที่เลื่อนลงไปอีกก็ ไม่รู้มันจะบกลงไปถึงไหนครับ ไม่รู้มันจะแห้งลงไปถึงไหน นี่แหละครับ ลักษณะใส่เปอร์เซ็นต์การได้ของมันจะได้มากครับ เพราะมันเป็นร่องน้ำที่เขาทิ้งครับนี่ทิ้งลงมาจากนานะครับ ระดับพื้นนามันจะสูงกว่าระดับห้วยนี่ระดับพื้นนาอยู่ตรงรุ่นนี้แหละนะครับ แต่ระดับห้วยนี่ มันจะต่ำแล้วเขาจะทิ้งน้ำมันจะเป็นร่องที่เขาทิ้งน้ำนะครับ เราใส่ทิ้งไว้ปุ๊บ เวลาปลามันก็จะวิ่งสวนน้ำขึ้นไป เวลาปลามันฝนตกลงมาน้ำใหม่มันลงปลาจะวิ่งสวนน้ำขึ้น หรือน้ำรินๆอย่างเงี้ยมันจะมีปลาหน่อยครับ ลูกปลา ประเภทลูกปลานะครับ ออกมาหาเล่นน้ำ พวกปลาช่อนมันก็จะเข้ามาหากินลูกปลา แล้วก็จะไปหาที่แอบเพื่อรอซุ่มกินลูกปลาครับ เนี่ยมันก็จะมาหาซุ่มอยู่ตามนี่แหละครับ ตามพุ่มไม้ตาม ป่าหญ้าครับ เพื่อรอกินลูกปลา ครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อยู่คนละฝั่งเลยครับ ของหมู่บ้าน นะครับ มาชมหลังนี้ด้วยกันก่อน ไล่จากไกลๆบ้าน เข้าไปหาบ้านใกล้ๆครับ วันนี้ แสดงว่านกยังมากกไข่อยู่ครับ ยังมากกไข่อยู่ ขนนกอะไรร่วงหลายแท้ มาดูครับ นกออกไปอีกแล้ว ดูเขาเอ๊ะรอยคนยกหรือรอย อะไรเนาะ รอยคนยกหรือรอยอะไรทำไมมันเป็นอยู่สภาพนี้เนาะ มีคนมายกดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตะแคงตะแคงครับ ตะแคงตะแคงครับ โอ้ปลาครับมีปลา หมานครับหมานครับหมาน ปลาอีกแล้ว โอเคครับเดี๋ยว ไปเอาไปใส่ถุงด้วยกัน มีปลาครับมีปลา นะ หลังหมานครับ เข้าทุกวัน เข้าทุกวันครับเข้าทุกวันโอ้ อย่าดิ้นไหล นี่ครับ ก็พอดีๆครับ ใช้ขนาดพอต้มครับ ใส่ปลาต้มครับ มันก็ต้มได้ทุกตัวนะครับแต่ว่า ไซส์ก็กำลังดีครับ ต่อไป นี่เขาเรียกปลาหมอเทศครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลย แล้วให้เมียต้มหม้อปลาร้า โอเคครับ เรียบร้อย ขออนุญาตเอาไปใส่ไว้ที่เดิมครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปด้วยกัน นะครับชมหลังนี้ด้วยกัน จะเป็นยังไงเนาะหลังนี้ ลอยทำไมมัน เหมือนมีคนหว่านแหครับแถวนี้ เมื่อวานหลังนี้ผมได้ไปตัวหนึ่งครับ ไม่รู้ปลาจะเข้ากลางคืนอีกไหม เพราะมันเข้ากลางวันไปแล้ว ตะแคงครับ มีครับมี โอ้ มีครับนี่เห็นตัวไหม นี่ รอบผมตะแคงอีกแล้วครับนี่ เข้ากลางคืนเลยครับ นี่เห็นไหมครับนี่ไซส์ใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ รวยลายรวยลายไซส์ใหญ่อีกแล้วครับ ไซส์ใหญ่อีกแล้ว ปุ๊บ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  ครับครับเดี๋ยวไป เอาไปใส่ถุงข้างบน ครับเอาใส่ถุงด้วยกัน ไซส์ใหญ่อีกแล้วครับตัวใหญ่ไซส์โลครับ โลครับ ไม่ขาด ดิ้นแรงครับ ดิ้นแรงมากครับ ไม่ขาดโลครับตัวนี้ มา สุดยอดเลยครับเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆครับเนี่ย ใหญ่มากเลย5 นิ้วยังไม่เต็มครับ5 นิ้วนี่ ปุ๊บปุ๊บ รีบโชว์ด้วย ใหญ่กว่าแขนนี่ครับ เข้าถุงครับเข้าถุง ปึ๊บ เข้าถุงครับเข้าถุง โอเคครับ ไหนล่ะ เข้าถุงครับเข้าถุง โอเคครับเดี๋ยวขอเอาไปใส่ไว้ที่เดิมครับ มาครับพี่น้องมาชมหลังที่ผมตื่นเต้นที่สุดเมื่อวาน วันนี้จะหมานเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าหลังนี้เมื่อวานนี้เข้า3 ตัว <coughs> ตัวใหญ่2 โล 3เข้าหลังนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเข้าอยู่หรือเปล่า เข้าแบบเมื่อวานหรือเปล่า มีปลาหรือเปล่า ปลาเล็กเยอะนะครับเนี่ย วิ่งวนอยู่นี่ ถ้ามีปลาเล็กน่าจะมีปลาใหญ่เข้ามา อ้าวมีไหมเนาะ มีเข้ามาเฟียฝั่งบ้างไหมเปล่า ไม่มีครับเงียบ เงียบเลยครับ เงียบเลยโอเคครับเดี๋ยวขอปรับแต่งให้ดีๆก่อน สรุปยอดรวมวันนี้ครับได้ ปลาช่อน3ปลาหมอเทศ1ปลาดุก1ครับ ปลาช่อนนี่ไซโลครับนี่ โอเคครับชอบกดติดตาม
เอาปลาดุกไปต้มมาปลาร้ายายกองได้อยู่ตัวหนึ่ง
กดรับชมนะครับ
ฮะ
ขอบคุณมากครับ
อ้าว